สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราคนในชนบทจะพาเพื่อนๆเดินทาง ชมเส้นทางชนบทที่สวยงามกันอีกวัน วันนี้เราเดินทางไปยัง Doe Mountain เส้นทางชนบทสายนี้สวยทุกครั้งที่เราผ่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้เป็นฤดูร้อน ฤดูร้อนของที่นี่ที่ชนบทแห่งนี้จะเขียวขจีและสวยงามไปด้วยต้นหญ้าและต้นไม้ต่างๆอีกไม่นานนักต้นไม้สีเขียวเหล่านี้จะกลายเป็นสีเทา สีน้ำตาล แล้วก็จะจากพื้นดินแห่งนี้ไปในช่วงที่ฤดูเปลี่ยนไป ต้นไม้เขียวๆ ต้นหญ้าสีเขียวๆในทุ่งกว้างๆ จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีเทา สีน้ำตาล ส่วนต้นไม้สีเขียวๆใหญ่ๆ ใบไม้หลายชนิดจะเริ่มเปลี่ยนสี ใช่แล้ว มันจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองเมื่อถึงฤดูใบไม้ร่วง พวกเราจะได้มีความสุขและชื่นชมกับใบไม้เปลี่ยนสี บนยอดเขาสีเขียวๆแห่งนั้นจะกลับกลายเป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง ให้เราได้ชื่นชมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนของทุกปี ฤดูร้อนจะเปลี่ยนเป็นฤดูใบไม้ร่วง เราจะคอยวันนั้นกัน แล้วเราจะได้ชื่นชมความงดงามของใบไม้เปลี่ยนสี ดูฟาร์มแห่งนี้สิคะ ช่างสวยงาม เหมือนกับภาพวาดไม่มีผิดเชื่อว่าเพื่อนๆจะมีความสุขและเพลิดเพลินกับการชมชนบทที่แสนสวยงาม สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำอำลาขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองและครอบครัว ขอขอบคุณและสวัสดีมาอย่างทุกท่าน แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป